สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาคุยกันเรื่อง Honda Lead นะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะ ก็วันอาทิตย์ก็ มันเป็นวันที่ จะมาดูแลรักษารถ ทางบ้านกันนะครับ ก็ มันมีหลายคันก็ต้องดูแลกันไปนะครับ ทีเนี้ยผมใช้ Honda Lead เนี่ย แล้วก็ มี การวิ่งงานด้วยนะครับ วิ่งงานก็คือวิ่งไลน์แมนนะครับ ทีนี้เราจะมา พูดคุยว่ามันดีไหมมันเหมาะกับใคร เพราะว่าตอนนี้มันเป็นกระแสมากนะครับ มันเป็นที่นิยมมากในกลุ่มไรเดอร์นะครับ ไรเดอร์นี่คือชื่นชอบกันมากนะครับ วันนี้ก็จะมามา คุยกันถึงปัญหาแล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับคนที่กำลังจะถอยนะครับ ก็ต้องบอกกันว่าคนที่เพิ่งถอยเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วก็ อาจจะแบบรู้สึก fail บ้างนะครับ เพราะว่า พอถอยมาแล้วมันเพิ่ง ต้นเดือนที่แล้วนู้นมันเพิ่ง เปิดตัวตัวสี่วาล์วนะครับ ตัวใหม่ออกมานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ทนใช้กันไปนะ เราพลาดเองไม่ได้ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับ ทีนี้ก็อยากจะบอกว่า เจ้า Honda Lead เนี่ยมันเป็นรถที่เขาเรียกว่า ไม่ใช่รถหรูนะครับ ไม่ใช่รถ ขับขี่แบบว่า ยังไงอะไม่ใช่แบบมันไม่เหมือน พี ซี เอ็กซ์ นะ มันไม่เหมือน Scoopy นะ มันไม่ได้นุ่มนวลไม่ได้อะไร แต่ว่ามันเน้นใช้งาน ใช้งานในที่นี้คือ เน้นวิ่งเยอะนะครับ วิ่งทางไกล บรรทุกของได้เยอะนะครับ แล้วก็ ใช้งานสะดวกนะครับ คล่องแคล่วนะครับ ใช้งานในเมืองนะครับ ข้อดีของมันก็ ประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันพอๆกับ พี ซี เอ็กซ์ เลยเผลอๆจะประหยัดกว่าด้วยนะครับ ด้วยความที่รถมันเบากว่านะครับ แล้วก็ แรงนะครับ แรงมีหม้อน้ำวิ่งทางไกลได้ดีนะครับ เบาะใต้เบาะก็คือใส่ของได้เพียบเลยนะครับ แต่ ข้อเสียของมันก็มีนะครับ ก็คือวัสดุมันก้องแก๊งนะครับ อย่างอันเนี้ยผมวิ่งมา ก็จะ สี่พัน โลแล้วล่ะเนี่ยนะครับ สามพันแปดร้อย แล้วนะครับ ก็ถึง ระยะถ่ายน้ำมันแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเอาไปเข้าศูนย์นะครับ เพื่อ เช็คระยะแล้วก็ให้เขาลงสมุดนะครับ รับประกันนะครับ ก็ อันหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เดี๋ยวกดทิปให้ดูนะครับ ก็ประมาณแปดร้อยกว่าโลนะครับ วิ่งไปแปดร้อยกว่าโล โททอลก็ สามพันแปดร้อย นะครับ ก็ ชุดข้าง มีเสียงดังนะครับ เป็นเป็นอาการเดียวกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ คลิกตัวเก่าหรือ พี ซี เอ็กซ์ ตัวใหม่หนึ่งร้อยหกสิบ ชุดข้างเสียงดังหมดนะครับ แล้วก็ไอ้ข้อแตกต่างระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ของ Honda Lead อ่ะ คือกันตกหลังอ่ะ ตัวเก่ามันจะเจาะมาให้นะครับ เจาะรูเพื่อยึดกล่องมาให้แหละ แต่ว่าตัวใหม่มันจะไม่เจาะ นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงเนี้ยที่เป็นโครเมียมเนี่ย สีตรงเนี้ยจะสลับกันนะครับ จะไม่มีนะครับที่เป็นตัวใหม่จะไม่มี ก็โดยรวมถ้าใช้งานนะครับถ้าเน้นใช้งานถือว่าโอเคเลย มันเหมาะกับการแบบว่าใช้งานในเมืองมันคล่องแคล่วซอกแซกได้ดีนะครับรถติดๆนี่คือปูดปาดเลย ข้อเสียก็ โช้คหลังนะครับโช้คหน้าโช้คหลังแข็งมากนะครับแล้วก็ยางหลังอ่ะค่อนข้างเล็กนะครับ เล็กแล้วมันแบบ บางทีเทโค้งทิ้งโค้งอะไรอ่ะมันก็รู้สึกวิววิวนะครับ น่าจะเป็นที่โช้คเลยแหละเพราะว่าโช้คมันแข็งนะครับถ้า ถ้าเปลี่ยนโช้คแล้วก็อาจจะดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องชุดข้างดังนะครับ ชุดข้างดังนี่มัน ยังไม่รู้อ่ะผมยังไม่เคยแกะออกมาดูนะว่ามันจะเกี่ยวกับพวกไอ้ กิฟล็อกชามหลังเต่าหรือเปล่านะครับเหมือนที่ พี ซี เอ็กซ์ เป็นนะครับ โดยอย่างอื่นโดยรวมก็โอเคนะครับก็ ตอนนี้ว่าจะหาท่อสักใบนะครับแต่ว่ายังไม่เห็นสำนักไหนที่แบบว่าทำออกมาแล้ว ถูกใจนะครับ เดี๋ยวเปิดใต้เบาะให้ดูนะครับนี่ครับใต้เบาะก็คือมันจะกว้างมากนะครับผมว่าใส่ของได้เยอะกว่า พี ซี เอ็กซ์ อีกนะ เนี่ยใส่หมวกได้อันนี้อันนี้เป็นหมวกแบบครึ่งใบนะครับแต่หมวกเต็มใบก็ใส่ได้นะ ที่ใบไม่ใหญ่มากอะไซส์แบบ เอ็กซ์ แอล ธรรมดาไม่ใช่ไซส์ใหญ่สุด ก็ใส่ได้นะครับเพราะว่าใต้เบาะมันโป่งนะครับอันนี้เดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยเบาะไม่ได้ปาดไม่ได้เปลี่ยนโช้คไม่ได้เลยขี่ใช้งาน ลุยงานปกตินะครับ แล้วก็ ฝากบอกเรื่องการเติมน้ำมันนิดนึงนะครับคือ คอคอถังมันอะค่อนข้างตื้นนะครับ ใครที่ไปปั๊มแล้วแบบบอกเต็มถังอะเด็กพอเด็กปั๊มกดปืดเดียวนะครับมันน้ำมันมันจะ กระชอกออกมาเลยนะครับแล้วก็มันจะหกทิ้งไปแบบโดยใช้เหตุนะครับเวลาไปเติมก็ บอกเด็กปั๊มว่า กดเบาๆนะครับอย่ากดสุดถ้ากดสุดอะยังไงมันก็กระเด็นออกมานะครับเลอะรถแล้วก็หกทิ้งนะครับช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยนะครับก็ บอกเด็กเขาหน่อยบอกเด็กปั๊มครับบอกว่ากดเบาๆนะครับ แต่ตอนนี้มันเริ่ม เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มมีคนถอยมาขับเยอะแล้วเพราะฉะนั้นเด็กปั๊มมันก็จะเริ่มรู้แล้วว่าถ้ารุ่นนี้เข้าไปนะครับต้องกดเบาๆนะครับแต่บางปั๊มเขาก็ยังไม่เจอหรือว่าถ้าเป็นเจอเด็กใหม่ก็บอกเขานะครับว่าให้กดเบาๆแล้วก็อีกอย่างว่าผมว่าจะติดชิลนะครับ ก็เดี๋ยวสั่งจาก Shopee อยู่นะครับเป็นชิลหน้านะครับ อาจจะติดชิลเพราะว่าขี่เร็วแล้วมันก็ชนลมเยอะเหมือนกันนะครับ โดยรวมมันก็โอเคนะครับถือว่า คุ้มค่านะครับกับการใช้งานถ้าเน้นใช้งานนะนะมันคุ้มนะแต่ถ้าเรื่องวัสดุเรื่องอะไรเงี้ยผมว่าไปสกูปปี้ดีกว่านะครับมันจะมันจะดูพรีเมียมกว่านะครับหรือไปคลิกจะดีกว่านะครับ เพราะว่าวัสดุเอาตรงๆมันก้องแก๊งนะครับ แต่ว่ามันใช้งานดีมันเร็วแรงนะครับประหยัดนะครับแล้วก็ ฟังก์ชันมันหลายอย่างวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ